คืออย่างฮาทุกคนสองพี่น้องเขาคุยกัน เอ็นดูแก๊ป <laughs> ยังไงก็จะมีส่วนร่วม คือมันน่ารักอ่ะ มันคุยกันแบบฮาดี คุยกันเล่นสนุกสนาน เหงานะเหงาเหงาทั้งสองคน อีกคนนึงก็เหงา อีกคนนึงก็เหงา อีกคนนึงไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วยังบอกเหงาเนี่ย งงใจมาก ฉันงงใจคุณคนโก้ ฉันงงใจคุณจริง ๆ คุณเหงาได้ไง คุณไปเที่ยวกับครอบครัวครบทุกคนเลย แต่คุณบอกคุณเหงา คือ อะไรก่อน อะไรก่อนคุณจะมาเหงาอะไรครับ คนโก้ คุณจะมาเหงาอะไร คุณจะเหงาไม่ได้ คุณลืมไปหรือเปล่า คุณไปกับครอบครัว คุณไปกับพ่อแม่น้อง โอ้โห แล้วยังบอกเหงาอีกจ้า คุณจ๋า แต่ชอบแก๊ปอะยังไงฉันก็จะทำให้ได้
น
ขอนแก่นกับแบบว่าย่างไปย่างมาโอ้
ไปมาปาร์ตี้กับกูแค่มือเดียว
เมียงอะมีโคเฮ็ดตัวนี้มั้งเนี่ย
เออ
โอ้แบบฟิ้งนะ ข้อหากันมาเนี่ยสุยใช้ไม่ปาร์ตี้ได้มั้ยเนี่ยมัน
อืม
คือเฮาสายตาเฮามองเห็นเอียงเนี่ย ห้องมองเห็นความทรงจำนี่มันสิคิดถึงกันเอาไว้คิดถึงกันแล้วล่ะ
อืม ทุย กูรอกูต่างแล้วก็บ่มา
อีนี้ โทรทัศน์ก็ได้เอาขอโทรทัศน์สิเลือกให้
<laughs> มึงขอกูเบิดหลังมึงขอกูเบิดหลังหรอซะ
ดูโทรทัศน์ก็ได้ ให้ไปเลือกอิทไพก็เลือกเป็นแต่ขอแบบมองแล้วคุณจะคิดถึงผมตลอดทุกวินาที
เอาสิซะเนี่ยตาม
เมื่อคุณมองแล้วปั๊บ
FC มันบอกนี่ มึงเอาที่ดินไปเลยเดี๋ยวกูเซ็นโอนให้เดี๋ยวมึงไปตบแต่ง
มันก็บ่ได้เอาปานนั้นดอกเขาก็เกรงใจอยู่เขาก็เกรงใจ
โอ้ ย ใส่ก็มาเกรงใจสิเนี่ยไอ้
เราเกรงใจเราไม่กล้าทำขนาดนั้นหรอกแต่เราขอแค่เศษเสี้ยวเอาโซฟาหรือห้องห้องนึงเนี่ย มันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของบ้าน
เออ เอามีคนโทรมาหามันดินี่
ว่าเน็ตแบตที่เบิด
ดิ
หอของนึงเอาขอของนึง
เอาประตูไป
ประตู
ประตู
เอาขอเป็นประตูห้องนุกให้โดนเอา
ห้องปาร์ตี้ไป
เอาอีบ่เอาประตูบ้านขอเอาประตูห้องนุกโดนแบบว่าเปิดออกเปิดเข้านี่เห็นหน้าแล้วว่าโอ้เจ้าพวกพี่เป็นคนเลือกตัวประตูบ้านเนี่ยจะสิ
แค่ว่าช่วยใส่รูปชูไว้หน้าประตูกูด้วยเว้ย
ได้ปะ
เอาเดี๋ยวสิเอาเบาๆประตูก็ได้ เอาพวกอันจานชามไปจานชามเอาของใส่ในครัวจานชามเวลากินเขาก็เห็น
จานชาม
ย่างเข้าไปก็เห็นล้างจานก็เห็น
จานชาม ขอเป็นจานแบบ ที่แบบว่า อยู่เทิงกันโต๊ะบอกว่ามันจานกาไก่เด้
อืม
เออได้ได้อู้ขอบคุณหลายๆยังเราก็มีส่วนร่วมให้มันคิดถึงฮอดถึงกันนะ ขอเป็นจานโชว์ได้บ่
จานมันกินไม่ได้ตี
บ่ได้บ่เอามาใส่อาหารเอาเป็นโชว์ไหม
โชว์จากอัน
จานโชว์ แม่น <laughs> คนละหาคนละหาใบ
ปาด
กลุ่มเขาก็มี6 7 7 5 35 35ใบ
35ใบเอามาให้โชว์ให้กูกินบ่ได้
เอาดีว่าจริงจังเนี่ยนี่อันนี้ถ้าจะได้แต่มันสิดี คือมันสิคือแบบดีต่อเป็นสิริมงคลพร้อมคันหมู่เลือกให้นะ
เออ ปาดสู้เป็นหมู่หรือเป็นอันหลวงพี่หรือเป็นพระนี่
เออขอเอา ก็ฉันขั้นเอาขั้นบ่ให้เลือกอีหยังเอาขั้นมันถือขอเขียนอีหยังจักอย่างก็ได้ในเงิน เขียนไว้
เขาบอกเอาจานบัตรได้บ่จานบัตรมาจาก35ใบแล้วให้เจ้าเขียนลงไปจังซี่
บอกว่าอันขั้นเขียนขอเขียนฝาผนัง
มึงโอดอาบานกูซะ
เส้น เส้นไหมเส้นใหม่ไหม ขอในบล็อกหนึ่ง กำแพ
ปา
งขอ จัก80เส้นเนาะ
เนี่ยซุมเจ้าเบิ่งติล่ะ
หาได้บ่
ฮะ
เดี๋ยวว่าเอาซุมาบ้านหลังนี้มันบ่นี่ขอล็อกเอาขอล็อกสัมภามาเหนียวเอาว่าเส้นซะ
เออ สูเส้นกัน7คนเนี่ยนะ
อ่ะ สิตกแต่งให้เนาะ
มันก็ใส่ หน่อยๆนึงใส่คือซ้ำแอร์ก็ได้แล้ว7คนนั่น
มันบ่ได้มันบ่นี่แม่เนี่ยซ้ำแอวคำผู้เฒ่าเขามาเพิ่นสิเห็นติโตซ้ำนั่น
เอาเจ้าเส้นใหญ่ปานใด
ก็โอ้ก็หลาย ก็สิซ้ำบ่ซ้ำนี่บอกว่ารูปซ้ำตัวเสือนี่แหล้วคิดว่า
บ้านกูจะเป็นหนึ่ง
จักลองเอาไปกัน
ชั่วกระดานบ่ล่ะกระดานคู่สอนเด็กน้อยนั่นกูจะมาติดไปให้หลังบ้าน
บ่มักเขียนเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นฝาผนังจิตรกรรมไหม จิตรกรรม
บ่เอากระดานซะด้วย
จักลอง เอาคอนเทนต์นี้ให้เอาคอนเทนต์นี้ให้เลยยกให้เลยถ่าย
เออ
YouTube ก็ได้ไปแต่ขอ
กูบ่เอากูบ่เอา
ให้เลย แบบว่าย่างเข้ามาอู้สุว่าผ่านไป40ปีเนาะ30 40ปีอนาคต แม่งบักออฟมันมาเส้นซะนี่ ปั๊บมันไปอยู่ไสล่ะพอเห็นตัวหนังสือปั๊บออฟสเตทปั๊บเจ้าที่โทษได้ป่ะเนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งมันเห็นอีหยังไหมแต่บางทีมันบ่เห็นอีหยังว่าหมู่ไปนั่นไปนี่มันบ่เห็นแบบตัวหนังสือเห็นอีหยังที่มันเป็นอนุสรณ์ไว้อะ
อืม เออ
มันสิลืมกันแต่พอปั๊บย่างออกไปปั๊บ เห็นจังซี่เห็นตัวหนังสือจังซี่มันสิคิดว่ากันบ่นั่นก็เอารูปแจ๊บพี่ไปติดในห้องน้ำก็ได้เอาขอก็ได้เอา
เออ
ติดแบบในห้องน้ำแม่ทุกซอกก็ได้เอาขอล็อกนึง
มึงเป็นบ้าดิไอ้
ฮะ
เป็นบ้าดิ
สิได้บ่ลืมกันไงสิได้บ่ลืมกันนี่ขนาด เขาอยู่นำกันขอนแก่นแท้ๆนี่เขายังบ่มีเวลาให้ ไปมาหาสู่กันเลยมันได้คิดเบิ่งมันนี่คันเบิดสัญญาหรือเป็นเอียงไปหรือเอียง เขาสิบ่ได้บ่พอกันไง ขอห้องน้ำเอาห้องน้ำแก๊ปพีคห้องน้ำเอาจองไว้เลย
พ่อคืออะไรแหละ มึงบอกอยู่ดิมันเบิดหลังเลยดินี่
<laughs> เข้าใจอารมณ์บ่ติดในห้องน้ำรูปแก๊ปพีคแบบ จังซี่ก็ได้นี่ เหมือนในรูปในหนังกันเพื่อนนะเต้ตระกูลตัวนะเออขอแบบนั้น
เออเออ
แต่ติดในห้องน้ำไหม
<laughs> คือจริงเงาเงาครับเป็นบ้าแล้วแกเปิดเป็นบ้าแล้ว
เอามันดีนะความคิดผมดีนะทุกคน ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
เราเซียนอย่างเงี้ย ยานหมูลืม
ใช่ ใช่
ฮะ
อยู่หนาวเริ่มข่อยฝรั่งเต็มเลยดิ
บ่
ฝรั่งเต็มเลยในซอยนี่ ถามเลยผู้ใดอยู่เชียงใหม่ครับซอยดีมานนี่ดีมานนี่
ซอยดีมัน มันคืออย่างวะ
มันอยู่ดีมานนี่มันเป็น